เจ็บมากเจ็บมาก ล็อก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 
ลบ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 
สวย
ซ้ำเลยซ้ำเลย
ทำได้ไหม
รถระเบิด
รถระเบิดรถระเบิดใช่ นอกแล้วนอกแล้วตัวหนึ่งมาได้ปะเอาได้ปะอ๋อเขา
สวย
ตัว
ทิมได้หรอ
ชุบกันอยู่เหรอ
นี้ไม่ครบตัวนี้ไม่ครบตัวนี้ไม่ครบ
รอได้รอได้รอได้
บนเขาบนเขายิง
เฮ้ย
ต้นไม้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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอิดหลบ
โอเค
เอารถมารถมา สองวิ่งมาสองวิ่งมาสองวิ่งเอาหน่อย
ไอเนี่ยมัน
เอาน้องน้องไปเอามาสองดิอุ้ยอุ้ยลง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  ลงเลยลงเลยลงเลย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
เฮีย
เฮ้ยขับรถขับรถไปเล่นแถวนี้เร็ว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 มาสองมาสามเนี่ย
ปั๊มหน่อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาไปบ่ได้เก่งรถอ่ะ
ในสมอง
มาได้เหรอ
ได้บ่ได้
น็อกตัวหนึ่ง อยู่ในสมองตัวในสมองตัว
ต้นไม้ตัวหนึ่งต้นไม้ตัวหนึ่งวิ่งออกวิ่งลงวิ่งลง
ต้นไม้ในสมองหลัง
เดี๋ยวเอ้ยเก่งหลังเข้าเฮา
ขวาใกล้นะเก่ง
หลังมาแล้วเด้อ
สวย
รถซ้าย
อุ้ยนะว่าแล้วไอ้เหี้ยมันเหลือเศษ
เหี้ย เอ้ย
อุ้ย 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 อุ้ย
เรามาทีมเรามาทีมเรา หลังบ้าน
ได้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 
สวย
ในบ้านในบ้านในบ้านใกล้บ้านใกล้มาร์คสี่
ใช่ปะ
ในบ้าน
ล็อกตัวหนึ่งล็อกตัวหนึ่ง
น้องตัวหนึ่ง เน็ตให้เน็ตในบ้าน
ผมเห็นในบ้านเลย
เปลี่ยนเข้าบ้านไปดิ
เน็ตเข้าบ้านไปพี่ เน็ตมาเรื่อยๆเลย
โซน
บูโซน เฮ้ย
เหี้ย
อุ้ย
มันโดนน็อก
รถระเบิดน็อกไปหนึ่ง
เอ้าไอ้เหี้ยบนรถมีไอ้สัตว์
รถไหนวะ
ว่าอยู่พอขับรถไปถึง
มันนั่งชุบกันตรงริมรั้วนู้นอ่ะ
โอ้ย
เอาไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่นยังอ่ะ
เอามาเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้มาสามมาสาม
ข้างบนกะ
แม่นแม่นแม่น
อุ้ยหมวกหลุดน้องน้อง
มีแฮมก็
ดูอยู่ยิงได้ โอ้
มันน็อกตัวหนึ่ง
น็อกมันน็อกมันน็อก
มันน็อก
ไอตัวนั้นแหละน็อก เดินหลัง
เฮ้ย
ไม่มียาทานดูให้
น็อก
โอ้โหไอ้เหี้ยคุณโดนนี่
เฮียเน็ตหลอดช่อง